มารอลูกสาวโรงเรียนนะคะ บ่ทันได้เลิกอยู่พี่น้องเพิ่นว่าเลิกเที่ยงเนาะมารอเพิ่น ครูยังทันได้ปล่อยลงมานะคะ กำลังเข้าแถวหน้าห้อง นะ นั่งรอก่อนนะคะทุกคน นั่งรอจักหน่อยพี่น้อง บ่ทันได้ปล่อยลงมาเลยนะคะมื้อนี้ก็โอ้คือฝนสิตกพี่น้องเบิ่งเด้อ ครึ้มๆนะคะ ครึ้มๆฝนตกมื้อเช้านี่ก็ได้ เออ ฝนตกพี่น้องมื้อเช้านี่ มื้อนี้ก็สิตกอีกแล้ว เบิ่งทรง เบิ่งทรงฝนก็สิตกอีกนะคะ มานั่งรอ รถก็หลายหลายขี่รถมาก็ถนนก็ลื่นฝนก็ตกเนาะ อันตรายจักหน่อยช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นอุบัติเหตุเกิด เห็นอยู่เรื่อยพี่น้องนะคะอันตรายตามท้องถนนจักหน่อย ใครแต่ว่ามีมอไซค์ขี่ค่อยๆขี่มาทุกคน ขี่เร็วบ่ได้รถหลาย รถหลายเกิดอุบัติเหตุจนว่าเจ้าของจนย้านนะขี่รถมอไซค์ก็ได้ซุมื้อนี้แต่ก่อนบ่ย้าน ซุมื้อนี้ย้านขี่รถมอไซค์ระมัดระวังขนาดเลยพี่น้องเพราะว่าเห็นอุบัติเหตุส่วนมากก็ฝรั่ง สาวเดือนเห็นแล้วเป็นตาย้านแรง มันบ่แม่นว่าอุบัติเหตุธรรมดานะทุกคน คืออุบัติเหตุนี่ ตายคาที่เลยพี่น้องนะคะหลายเคสแล้วนะคะเออตายเคสเออหลายเคสแล้ว เกิดอุบัติเหตุหลายเคสแล้วเจ้าของก็ย้าน ขี่อย่างระมัดระวัง จักหน่อยแต่ก่อนนี่โอ้บ่ได้ย้านนะคะขี่มอไซค์ก็ได้ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีความมั่นใจปานใดละขี่มอไซค์เห็นดุต่อดุหลายแล้วย้านพี่น้อง เออ บ่แม่นว่าอุบัติเหตุธรรมดาเนาะแต่ละเคสก็ได้ส่วนมากก็ฝรั่งคนไทยนำล่ะ ตายคาที่ก็มีเออ อะฮะ โอ้ลมลมพัด ลมพัดลมเพ
ไอ้พ่ออันนี้ก็ได้เองเองไปขี้ก่อนแล้วเองค่อยเดินมาเล่นกับพวกเรา ไปขี้บ้านเราก็ได้จังเออเนี่ย อาจเหยียบของมาเลยนะบ้านเรา
ออกไปรอข้างนอก ให้เด็กน้อยนั่งอยู่หน้าห้องกำลังสิเลิก
ขวดน้ำอ่ะพรุ่งนี้ไม่มีขวดน้ำใส่นั่นน่ะ ฮะ มีไม่กูไม่ใส่แผล
อืม
เอาน้ำมันมะพร้าวท่านี่เข้าเลย ไม่ต้องล้างแผลก็ได้อาบน้ำแล้วซับแห้งๆแล้วก็เท่าเลย
เนี่ย
น้ำเก่าๆเฮานี่ล้างแล้วสั่นกันย่านนั่นก็ต้มน้ำอุ่น
เออน้ำยาเนี่ยน้ำยามะพร้าว
ต้มน้ำอุ่นเราบ่ต้องใส่ยานี่เอาน้ำมันมะพร้าวทาไปเลย
อืม
มันสิแห้งเร็วมันสิเข้าปวดเข้าหาแผลเลย น้ำมันมะพร้าวซื้อน้ำรถน้ำมันพืชมันไม่เซเว่น
ไปนู่นไปนู่นบ้านไป ไม่ใช่เขาว่าเลยว่ะ อืม
ย่างเข้าย่างออก รอนะคะ ครูท่านได้ปล่อยนักเรียนลงมา อึ๊บ แดดมาแล้ว <chuckles> ครูจะปิดประตูแล้วนะ อืม
ไปไหน
ครูก็ไปข้างนอก
อ๋อเขาต้องเลิกบ่ายโมงค่ะ เมื่อกี้เขาบอกแล้ว แต่แต่ว่าประกาศเป็นเที่ยง
อืม
หนังสือแจ้งไปเที่ยง
เออ แต่ถ้า
แจ้งไปเที่ยงแต่ว่าเลิกบ่าย
แต่ถ้าว่า บ บ่ายก็จะมาบ่าย
ไม่ใช่ความผิดพลาดของผู้ปกครองเด้อ
เออ <chuckles>
ความผิดพลาดของคุณครูนะคะ
เออ
อ่า
อืม
อ่า
นานาเขาว่าไงมั่งอะลูก
อ่า เออเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู เปิดประตู
อันนี้เลิกแล้วเหรอลูก
เอาเปิดเลยเปิดเลย
อ่ะแล้วห้อง
เปิดเลยเปิดเลย
เพื่อนทำไมไม่ลงมาล่ะ
เปิดเลย นี่
ฮะ
นี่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 
น้องนุ้ยเห็นไหม น้องนุ้ย
เปิดเลย
นุ้ย น้องนุ้ยไม่มาเหรอ
เอาเลยเลย
ค่ะลูกปสองอยู่ห้องไหนน่ะ
ให้ออกแล้วเหรอ
ปสอง
ทับสอง
อ้าว
ปสองทับสองอยู่นี่เหรอ
เบลครูให้ออกแล้วเหรอ
เลือกครึ่งวัน
ก็เลิกขึ้นวันครูบอกว่าบ่ายโมงไงลูก
เออเดี๋ยวครูครู
ครูบอกบ่ายโมงเข้าไปอยู่กับเพื่อนก่อนไปเร็ว
เออ
ไม่ครู ครูให้
ครูไหน
ครูบอกว่าเที่ยงแต่ว่าให้เด็กเลิกบ่าย
ไม่ครูเพื่อน
ยังยังยังคุณครูมาปิดประตูเมื่อกี้ครูบอกบ่ายโมงถึงจะปล่อยเข้าไปอยู่กับเพื่อนก่อนลูกไป
โมง อืม
ไป เออแม่ไปรอพี่หยกกับพี่ทีก่อน
ไม่งงคือ ทำไม
หนังสือแจ้งไปเที่ยงแต่ครูมาบอกเมื่อกี้บอกบ่ายโมงลูกไป
อืม
เอ้างง
เออไม่ต้องงงหรอกไปเร็วไปอยู่กับ
อืม
เนี่ย
เพื่อนก่อน
ฮะ
งงอ่ะ
ครูบอก
อ๋อค่ะ เดี๋ยวรอพี่หยกกับพี่ทีเหมือนเดิม
ไม่
ครูแจ้งเที่ยงเลิกบ่ายโมง
โอ้อย่าทำลูกอย่าทำอย่าทำมันติดตรงนี้
เปิดเออ อ้าวแล้วน้องนุ้ยยังไม่มาเหรอลูก
ยังไม่มา
อยู่ไหนล่ะน้องนุ้ย
ไม่รู้
รอพี่หยกกับพี่ทีก่อนลูก
อ้าว แล้วหนูอยู่ไหนล่ะอยู่ห้องไหนหนูทำไมแล้วน้องนุ้ยอยู่ห้องไหน
ปสองทับสองใช่ไหมลูก
เลือกแล้วเลือกตั้งนานแล้วด้วย
อ๋อคนละ คนละห้องอ๋อ
ใช่
โอเค
ว่า
เอว
คนละห้อง
อย่าเปิดออกมากค่ะเดี๋ยวรถผ่านครูยังไม่ให้รถผ่าน
ไม่ใช่
เบลคะ
เปิดอย่างนี้ พอก็ ไม่ทราบว่า ของผมมันล้ม ล้มตรงนี้เนี่ยมันหลุดในที่เลย
อืม
ลูกแผลยังไม่หายทีดู เขาบอกว่าเปิดให้พ้นเปิดให้พ้นไม่เชื่อ ผมจะจบตรงนั้น ครูไม่ได้ พูดไม่รู้เรื่อง เด็กมันไม่รู้เรื่องมันเดินแล้วมันหลุด
มามาน้องเบล